บันทึกไทยเบฟหน้านี้ สานพลังประชารัฐ เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา คือศาสตร์ของพระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน คณะทำงานการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ เดินหน้าผลักดันเศรษฐกิจฐานราก ลงพื้นที่จังหวัดแรกของการดำเนินงานปี 2560 เพื่อร่วมประชุมและติดตามผลการดำเนินงาน โดยตัวแทนบริษัท ประชารัฐรักสามัคคีจังหวัดจาก 12 จังหวัดได้แก่ จังหวัดนครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม จันทบุรี ชลบุรี ตราด และจังหวัดระยอง ณ โรงแรมไมด้าทวาราวดี แกรนด์ จังหวัดนครปฐม โดยมีนายอภิชาติโตดิลกเวชอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยคุณถาปณะสิริวัฒนภักดี ในฐานะหัวหน้าทีมภาคเอกชน ร่วมรับฟัง และนำเสนอแนวทางดำเนินงาน ตามแนวทางของประชารัฐ
ของนครปฐมเองเนี่ยวันนี้ก็ได้นำเสนอนะครับโดยใช้กลไกวัตจุดประสงค์เนี่ย3ด้านด้วยกันนะครับก็เรื่องของการเกษตร แปรรูปและการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับซึ่งเป็นหัวใจหลักของประชารัฐที่ผ่านมาเราก็ลงไปวิเคราะห์กลุ่มนะครับทั้งจุดดีและจุดอ่อนของแต่ละคนว่าควรจะพัฒนาในรูปแบบใด ก็ได้เข้าไปให้องค์ความรู้ในเรื่องของการเกษตร การแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับรวมถึงการท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ไทยเบฟร่วมขับเคลื่อนประชารัฐพัฒนาชุมชนสู่ความยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน